กสิภารทวาชสูตรหน้าสามร้อยเจ็ด สัทธา พีชัง ตะโป วุฏฐิ ปัญญา เม ยุคะนังคะลังหิริ อีสามโนโยตังสติเม ผาลปาจะนังกายคุตโตวจีคุตโต อาหาเรอุทเรยโต สัจจังกโรมินิทานังโสรัจจังเมปโมจนังวีริยังเมธุระโทไรหังโยคักเขมาทิวาหนังขัจฉติอนิวัตตันตังยัตถคันตวานะโสจติเอวเมสากสิกัตถาสาโหติอมตัปพลาเอตังกสิงกสิตวานาสัพพทุกขาปมุจจติติ นาอมตะ พราหมณ์ที่กำลังทำนาอยู่ตำหนิพระองค์ว่าควรไปไถไปหว่านไปทำนาเองไม่ควรไปเที่ยวขอชาวบ้านพระพุทธองค์ตรัสตอบว่าพระองค์ก็ทรงทำนาเหมือนกันแต่นาที่พระองค์ทำนั้นเป็นนาพิเศษคือ ศรัทธาพืชเพียงตั้งดังเม็ดฝนปัญญายนชำแรกดังแอกไถ หิริงอนเชือกถือนั่นคือใจสติไวดังพานประตักพุง สำรวมกายวาจาในอาหารรู้ประมาณผ่านเลี่ยงบ่อและหลุมโสรัจจะสัจจะมาประชุมทำเพียรทุ่มไม่ทอดธุระงานนาเช่นนี้มีอมตะผลไม่กลับวนพ้นทุกข์ห้วงสงสารปลอดเกษมสิ่งข้องของภัยพานถึงนิพพานพ้นโศกวิโยคเอ่ย